สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
จอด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 เลยจอดเลยนี่ขับสายมาขนาดนี้กินเหล้าเมามาใช่ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นขอเชิญคุณลงมาเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์เลยครับ
เฮ้ยเมาที่ไหนครับ ผมเป็นหอบหืดเป่าไม่ได้
เป็นหอบเป่าไม่ได้อ่ะอย่างนั้นไม่เป็นไรอย่างนั้นลงมาตรวจฉี่
ตรวจทีผมก็ตรวจไม่ได้
ทำไมอีกอะ
ผมจะตรวจได้ยังไงครับผมเป็นเบาหวาน
เบาหวานตรวจไม่ได้อีกแล้ว
เกิดผมฉี่ออกไปน้ำตาลในเลือดมันต่ำครับ
เอาอย่างนี้อย่างนั้นลงมาตรวจเลือด
ตรวจเลือด
เออ
คุณตำรวจนี่ไม่คิดจริงๆเกิดเจาะเลือดผมไปเลือดออกหมดตัวตายไปทำไง
คุณนี่มันปัญหาเยอะถ้าอย่างนั้นคุณลงมาเดินให้ผมดูถ้าคุณเดินตรงผมให้คุณกลับบ้านได้แต่ถ้าเดินสายแล้วก็แสดงว่าคุณเมาแน่ๆ
เฮ้ยก็ผมจะเดินได้ยังไงก็ผมเมาอ่ะ
เมาแล้วขับแล้วถ้าเมาแล้วขับจับอย่างเดียวไปโรงพักไปไปไปลงจากรถเลยไปโรงพักเดี๋ยวเอารถไปสอนอไป ไอ้เมาขี้เมาเว้ย
สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
เอาละเอาละมาพร้อมไหมยังเนี่ยนะโอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ ในเมื่อได้เวลาแล้วผม ปะดะฮะ ก็อยากบอกทุกคนว่ารักทุกคนเลย ซึ่งผมก็เป็นผู้ช่วยของหัวหน้าเผ่า ในฐานะที่ผมเป็นผู้ช่วยนะฮะตอนนี้แต่ว่าเป็นว่าที่หัวหน้าเผ่าคนต่อไป เพราะว่าหัวหน้าเผ่าก็อายุมากแล้ว คงอยู่ไม่นานหรอก ดูแล้วอยู่ไม่นานหรอกเราก็เคยได้ยินใช่ไหมเมื่อคืนนะไอแคกแคกแคกคงจะ ไม่นานไม่นาน ไอแล้วไอแล้วเห็นไหม
เฮ้ย นี่ก็แอม
แอมอ๋อครับก็หัวหน้าเผ่าก็วันนี้เป็นวันดีก็จะให้หัวหน้าเผ่ามากล่าวอะไรสักหน่อยหนึ่ง เชิญครับหัวหน้าเผ่า
อื
อยู่ไม่นานละไม่นานละเดี๋ยวก็
ม นี่หน่อยหน่อยนี่หน่อย
อ่าตบมือให้หัวหน้าเผ่าหน่อยอ่าโอเค
เอาล่ะทุกคนที่มาวัน
อ่า โอเคโอเค
วันนี้ฉันมีเรื่องที่ มีข่าวดีที่เฮ้ย ตบอะไรนักหนาเนี่ยไปนำเขาตบทำไมนักหนาเนี่ยไม่ได้พูดเลย
เอาหวังดีนะครับหัวหน้าครับ
หวังดีอะไรเนี่ย
ก็ปรบมือให้เกียรติหัวหน้าไง
ก็พอจะพูดตบจะพอพูดตบฉันก็ไม่ได้พูด
ใช่
ก็ให้เกียรติให้เกียรติ
ให้เกียรตินี่แกล้งกันเหรอเนี่ยแกล้งกันเหรอเนี่ย
เอาแกล้งทำไม
นี่แกล้งฉันนะเนี่ยแม่แม่แกเนี่ย
อ่ะนี่ นี่หาว่าแกล้งหาว่าแกล้ง
มา ถามเมียฉันดูก็ได้ว่าแกล้งหรือเปล่า
มาฟ้องอะไรฉันเล่า
อ่ะพูดไปไม่ให้ตบใช่ไหม
เอางี้ ไม่ต้องตบเวลาฉันพูดเนี่ยเดี๋ยวเวลาฉันพูดนะถ้าเกิดมีใครตบนะ มีเตะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะแก อ่ะฟังนะทุกคนวันนี้เป็นข่าวดีเป็นเลิกงามยามดีที่จะบอกข่าวดีมันเป็นวันประวัติศาสตร์ของเผ่าอีเก้งของเรา ที่จะมีคนในเผ่าของเราเป็นคนแรกที่จะเข้าไปเรียนในกรุงเทพ และคนที่มีโอกาสเข้าไปเรียนในกรุงเทพเขาก็คือมะเมียวลูกสาวฉันเอง แล้วหลังจากมะเหมียวได้รับความรู้มาเต็มๆแล้วเขาก็จะนำความรู้มาสู่เผ่าอีเก้งของเราพัฒนาเผ่าอีเก้งของเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง เออโอ้โห ทำไมทีมแค่นี้จะต้องปลิวฟ้องเขาด้วยเหรอปลิวฟ้องเหรอ
โอ้เมื่อกี้ฉันละเสียวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจริงๆเลยอ่ะ
ดูดูเขาถามดูเขาถามถีบทำไม
ไม่ต้องไม่ต้องฟ้อง
ถีบทำไมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ปล่อยให้เขาตบมึงไปห้ามเขาทำไมเนี่ย
เอาบอกว่าตบมีเตะไง
หมายถึงตอนพูดไม่ต้องตบแต่ว่าพอพูดจบ ตบได้เลย
อ๋อพูดจบ
เออ
แล้วตบเลย
เออ
ตอนนี้จบยัง
จบแล้ว
จบตบเลย
โอ้โห
จบแล้ว
ตบตบตบไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอย่า อะไรเนี่ยอะไรเขาเนี่ย
มัน
อย่านะ
โอ้โห
อะไร แกจะโมโหเรื่องอะไรแกโมโหเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
มันมัน
ฮะเขาพูดถูกไหมล่ะฮะแกพูดเองไม่ใช่เหรอพูดจบตบเลยอ่ะเขามาทำแล้วนี่ไง
อ่ะ อ่ะ อ่ะก็ ทีแรกไม่โมโหเท่านี้ตอนนี้โมโหมากเลย อะไรถึงนี้ นี่ก็ไปกันซะใกล้เชียว
ก็แหมก็จริงๆอ่ะก็แกพูดไม่กระจ่างเองนี่
วุ่นวายมากเลยวุ่นวายมาก
เอาละฉันก็ว่าวุ่นวายฉันว่าเอางี้ดีกว่านะพอแล้วพอแล้วเลิกได้แล้วฉันว่ามาเชิญท่านผู้เฒ่านี่นะมาทำพิธีที่เป็นมงคลดีกว่า
อ๋อมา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 
เออ ท่านจอห์นเลนนอนคะเชิญทำพิธี
ถึงเวลาแล้วเลย
ท่านผู้เฒ่าประจำเผ่าอีเก้ง
ใช่ เหรอแม้แต่เป็นจอห์นเลนนอนเลย
เออ
เอาละพวกเรา
ทางนี้
ทางนี้ นี่
เชิญท่านผู้เฒ่าทำพิธีอันเป็นมงคลให้แก่ลูกสาวข้าหน่อยค่ะ
โอ้ยกลัวรอยเท้าจะขาดตอนเหลือเกิน
เอาละเพื่อเป็นสิริมงคลของ มะเหมียว
อ๋อเอา
พวกเรา
เอานี่ จะหงายเอานี่ค้ำไว้ก็ได้ค่ะพ่อมัน
พวกเราพร้อมใจกันขอพรจากเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ให้พรกับมะเหมียวเพราะว่ามะเหมียวยัง เพราะว่ามะ
ไปแล้วก็ไม่ทัน
เพราะว่ามะเหมียวเป็นความหวังของชนเผ่าเรา
ใช่
ฉะนั้นเอ้ามาทำตามฉันฉันจะทำ
เอา
ทำตามเหรอ
ยังไงจะร้องยังไงจะเต้นยังไงขอพรยังไงทำตามเพราะคราวต่อไปฉันไม่อยู่เจ้าจะได้สืบทอดทำแทน
โอเคค่ะ
เอาทำตามเขาทำตามผู้เฒ่าเออเขาเกิดก่อนลูกก่อน
อ่าทำตามผู้เฒ่านะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 선 있는 여자.
เดี๋ยวเดี๋ยว
낮에는
หยุด หยุดก่อน ไม่ต้องไอ
ไม่ต้องอายอาย
ไอไอ ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามถึงขนาดนี้ไม่ต้องตามถึงขนาดนี้
ไม่ต้องตามถึงขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อว่าถึง
พอ จะพูดตามทำไมเนี่ย
แล้วพูดตามทำไมเนี่ย
จะแหกปากเอา
จะแหก
เอาละเมื่อไม่มีใครฟังพวกเราแยกย้ายกันกลับ
ครับแยกกลับ อ่ะเฮ้ย ไปไหนล่ะกลับมากันก่อนจ้า ก็ผู้เฒ่าเขาสั่งไงลูกได้ยินเปล่าให้แยกย้ายกันกลับ
โอ้ย ฉันจะกลับคนเดียว ไม่ได้เชื่อฟังเลยมาพูดตามอะไรกัน
นี่เสร็จแล้วพิธี
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูเนี่ย
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเราทำพิธีกันต่อไปเลยดีกว่า
คือนั่นน่ะสิ
เออ
คืนให้ผู้เฒ่าทำไม่รู้เรื่อง
มาผู้เฒ่ามานี่
อันนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอางี้นะท่านผู้เฒ่าให้ให้ท่านผู้เฒ่านี่นะทำพิธีมอบพวงมาลัยมงคลเป็นสิ่งมงคล
เป็นสิริมงคลที่ลูกฉันจะเดินทางเข้าไปในกรุงเทพ
อ๋อ
ใช่แล้ว
พวงมาลัยพวงมาลัย
เอางี้ทุกคนเอางี้ลูกสาวฉันคนเดียว
ใช่
ตรงนี้แล้วพวกเราไปเรียงคิวไป
มาเข้าแถว เฮ้ย
เฮ้ย น่าเกลียดแกพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ก็ไปเรียงคิวไงคือ
เขาเรียกเวียนเทียน
โอ้ มันใช่ไหมไปต่อแถวไปไปต่อแถว
เออต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวอ่าอ่าให้ท่านผู้เฒ่านะมอบเป็นคนแรกได้หรือยังอ่ะพ่อเมือง
อ่า อ่า
พ่อมึงอะดิ
ไม่ใช่ ฉันพูดฉันพูดกับผัวฉัน
ใช่ ผัวเมียเขาพูดกัน
อ๋อนึกว่าว่า นึกว่าพ่อเท่าพ่อมึง
อ้าว ได้หรือยังครบหรือยัง
อ่าใครได้มั่ง
นะ อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะเอาไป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 
ฉันลืมประเพณีไปแล้ว
อ่า
ทำยังไง
เอาก็นี่ไง
การของพวงมาลัยก็ต้องเอาหน้าผากเนี่ยโขกกันกึ๊กอ่า
หน้าผากชนกัน
เอาหน้าผากชนกัน มีไหมหน้าผาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันติดอะไรเอาออกไปก่อน
โอ้เดี๋ยว โอ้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 กัน
เอาออกไปก่อนมันติด
ไฝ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 
จ้า ท่านผู้เฒ่าคนแรกอ่าหน้าผาก
อ่า อืม
โอ้โห
ดีดีดี
อะไร
เป็นอะไร
มันติดนี่ฉันว่านะแทนที่แกจะระแวงไอ้ตัวนู้นฉันว่าแกระแวงไอ้ตัวนี้ดีกว่า
เอาเอาเอา
เอามาลูกมาขอให้ไปร่ำไปเรียนในสมองดีตั้งอกตั้งใจเรียนเอาความรู้มาสู่เผ่าเรานะลูกนะอืมอืม
จ้า
นะลูกนะรีบเรียนกลับมาเร็วๆลูกนะจะได้มาพัฒนาหมู่บ้านเรา
จ้าแม่
เออ
จ้า
เออรักกันแรงนิดเออเอามามามาเออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้ยหมดยังเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังยังยังเหลืออีกคนหนึ่ง
เออจ้า
ในฐานะที่
จ้า
อาปาดานี่นะก็รักเองเหมือนลูกเหมือนหลาน
อืม
ไอ้แค่กระทบหน้าผากมันไม่พอหรอก
อือหือ
มันต้อง กระแทกไปเลยมา
โอ้แค่ชนหน้าผากฉันก็จะแย่แล้วนะจ๊ะนี่ถ้ากระแทกเข้ามาเนี่ยสมองจะทะลุอยู่นู่นเลยนะจ๊ะ
อ่าตัว
เอาแค่แตะๆก็พอจ้ะลุง
อืม
อ่าดีดีอ่ะ
คนละคนคนละคนต่อแถว
นี่ต้องไปต่อคนเดียวกันคนเดียวกันอย่ามั่ว
ไอ้คน คนเมื่อกี้ไม่ใส่แว่น
อย่ามั่วอย่ามั่วเอาแว่นมาใส่เมื่อกี้
อะไรวะ
จำได้นี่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 หน้าผากที่อยู่เลยมันเด็ด เอ้ยเอ้ย
หมดหรือยังอ่ะ
แล้วมันขาดใครเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
มันไม่ครบนะเนี่ย
เออฉันรู้ละขาดใคร ไอ้จาปูกับไอ้ลูซาไงแกให้มันไปหาอาหารไม่ได้ผู้คนไม่ใช่หรอ
เออมันไปไหนอ่ะ
นี่ให้มันไปตั้งแต่เช้าแล้วนี่จะมืดอยู่แล้วมันยังไม่มาเหลวไหลจริงๆเว้ย
ข้ามาแล้ว
ไอ้
เอารีบวาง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 
วาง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 ไป
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ท่านพ่อวันดีท่านแม่วันดีท่านผู้เฒ่าวันดี
เออ เออ
ข้าข้าออกไปหาอาหารมา ข้าได้มาแล้วนี่คือหมาดำ หมาดำตัวนี้ เป็นหมาดำที่หายากมากในเผ่าของเราเนี่ยถ้าใครได้ลิ้มรสเนื้อหมาดำแล้วก็ทุกคนจะมีชีวิตเป็นอัมพาต อมตะจับยากมากไม่ไม่เชื่อถามมาดู
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เองบอกว่าข้ามาแล้วข้ามาแล้ว
ใช่
ข้ามาแล้ว
นี่มันยังเป็นๆอยู่เลยนี่ไม่ตาย
หมาที่ตัวข้ามาแล้ว
อ๋อนึกว่าข้ามาแล้ว
นี่
บอกเขาที่จับยากไหม
กว่าพวกเราจะไปจับมันได้เนี่ยต้องข้ามเขาตั้งหลายลูกเลยท่าน นี่เราไปเริ่มต้นที่ดอยอินทนนท์
นี่
ไปวนที่เขาค้อไปดักรอที่เขาใหญ่ สุดท้ายไปได้ที่เขาดินจ้า
ใช่ กว่าจะเข้าไปในเขาดินนะครับถ้าซื้อตั๋วคนละสี่สิบบาทแล้วไปดักรอนี่ไปนอนอยู่ในกองฮิปโปโปอ่ะ
มันหนี
เออนี่หมาดำแบบนี้ทุกๆคนจะได้ลิ้มรสมาเลยวันนี้ข้าตั้งใจนะจะจับมันย่างใช้ขวานนี่แล่เนื้อ
ไม่ได้พี่
ทำไมล่ะ
อุ้ยอย่าไปย่างมันเลยไอ้หมาดำตัวเนี้ย
เฮ้ยแต่มันก็อร่อยนะ
ผมว่าแล่เนื้อสดๆทำซาซิมิหมาดีกว่า
แล่สดๆเลยเพราะฉะนั้นไอ้หมาดำ
เอาหัวมันน่ะตุ๋นตุ๋นให้เปื่อยแล้วดูตาดูตามันโบ๊ะโบ๊ะ
เป็นวิตามินอย่าอยู่ไรตา
หยุดหยุดหยุด
ทำไมอะมะเมียว
วันนี้เป็นวันดีของฉันนะจ๊ะ
ก็ใช่ไงข้าจับหมาดำนี่เพื่อเจ้าเลย
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวอีตรงตัวเดียวอันเดียวของหมานี่มันจะให้เจ้าคนเดียว
ไม่ได้ว่าตัวเดียว
แต่นี่นี่มันหมาตัวเมียมันมีตัวเดียวแผ่นเดียว
ตัวผู้
เหรออ๋อ
ข้าจับมาแล้วข้าจะให้เจ้าข้าจะฆ่ามัน
โอ๊ยเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือวันนี้เนี่ยเป็นวันดีของฉันฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขรวมถึงเจ้าหมานี้ด้วยเจ้าหมาดำเนี่ยหมาดำหมาน้อยน่ารักเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นห้ามใครย่างใครทำแร่ซาซิมิอะไรทั้งนั้น
นางฟ้านางฟ้าชัดๆนางฟ้าช่างมีจิตใจงดงามอันดี เจ้าจะให้ข้าปล่อยมันไปใช่ไหม
บ้า ของดีหายากขนาดนี้นี่หมาดำนี่หายากมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่าเอามาต้มดีกว่า ต้มซุปหมาดำอร่อยมาก
เออใช่ใช่หูฉลามไม่กินกินหูหมาดีกว่า เอาล่ะอย่ารอช้าเลยข้า
อ่ะฉันล้อเล่น
ทำไมอ่ะ
ยังไงไม่ทำแล้วเหรอ
หมายความว่าไงอ่ะ
ฉันล้อเล่นวันนี้ฉันอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆวันดีของฉันเพราะฉะนั้นปล่อยเจ้าหมาไปเถอะนะ
ฮะ
ยังไงพี่
เออปล่อยมันปล่อยมัน
เออเออเออ
ปล่อยเมียเขาอยากจะปล่อยมัน
ลูกฉันลูกฉันสิริมงคล
เจ้าภาพเลย อ้าวอ้าวเยี่ยวใส่ฮะ หมาเร็ว
ฉัน
เยี่ยวใส่ขาฉันเนี่ย
มันฝากรักมันฝากรัก
ฉันขอให้ปล่อยแล้วนะ
อ๋อได้ได้นี่มันแสนรู้ด้วยนะ จริงๆมันเดินมันเดินสองขาได้ด้วยเฮ้ยไอ้เฮ้ยลุกเดินสองขาสองขา ไม่ใช่ไม่ใช่สองขาหน้าสิ โชว์โชว์สองขาหน้าเร็ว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 
ไอ้หน้ามันขำไอ้ตัวนี้
สองขาสองขา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสองขาหน้าสองขาหน้า เอาไปจับตูดมา เก่งมากลูกลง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 อ้าว รับอาหารลูก เก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวอิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มไหมยังไม่อิ่มใช่ไหม
นั่นไฟฉัน ไฟฉัน
โยนมา
ตกลงมะเหมียวให้ปล่อยชีวิตมันไป
ปล่อยมันเถอะนะฉันขอนะ
เป็นไงล่ะจิตใจลูกสาวฉันสุดยอด
จริงๆเลย
เอางี้ดีกว่าเอาพวกเราอ่ะวันนี้เป็นวันดีเรามาสนุกกันดีกว่าไหม
สนุกในการยังไงอะ
เต้นลำเต้นลำ
เต้นลำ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 
เออเออเต้นทางโน้นทางโน้นเมียฉัน
เต้นรวมกันก่อนเพราะหลังจากนั้นก็เต้นกันเป็นคู่คู่ เออคู่ใครคู่มันนะอังั้นอ่ะเชิญเชิญมะเหมี่ยวยืนตรงกลางเลย แล้วพวกข้าจะล้อมวงเต้นอวยชัยให้พรเจ้า เอาโอเคทุกคนจับมือแล้วจับมือ
เอามามามา
เอาเร็ว
แกไม่ต้องอยู่ตรงกลาง
เจ้าไปเจ้าไม่ต้องเต้นเอาผมเมีย
คู่จับคู่
เอาจับคู่กันดีกว่า
จับคู่จับคู่มามาเอาจับคู่จับคู่จับ
มาจับคู่กันเร็ว ใครอยากคู่ใครก็จับคู่กันนะ
เฮ้ เอาไป
เฮ้ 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 เฮ้